สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู คาบูเครื่องหว่านปุ๋ยแล้วก็หว่านข้าวนะครับ น้ำมันหยด ใต้ถ้วยคาบูนะครับ มาดูวิธีการ ซ่อมแล้วก็แก้ไขแบบง่ายๆนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ ก็ทำการแกะ คาบูออกมาเลยนะครับ ก็มี สกรูยึด 2 ตัวด้วยกันนะครับ โอเคเมื่อทำการ ถอดสกรูแกะออกมานะครับ เราก็จะเอาตัว ถ้วยคาบูนะครับ ตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ ภาพเห็นในขณะนี้ครับ มันจะมีตัว ลูกยางอัด ถ้วยคาบูนะครับ ทีนี้มันเสื่อมสภาพนะครับทำให้ ปิด น้ำมันไม่อยู่นะครับทำให้หยดแล้วก็รั่วซึมนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆก็คือจริงๆแล้วก็ต้องไปซื้ออะไรนะครับ ก็คือตัว ลูกยางมาใส่นะครับแต่ว่าจำเป็นต้องใช้แบบเร่งด่วนนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลาไปซื้อก็เลยต้องใช้วิธีการทากาว ปิดไว้นะครับ ทาที่ บริเวณ ลูกยางนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เซตตัวให้แข็งนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปคืนนะครับ โอเคเมื่อ กาวแห้งแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบคาบูเข้าคืนนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบดูว่า น้ำมันยังหยดยังรั่วยังซึมอยู่อีกหรือเปล่านะครับ โอเคเรียบร้อยก็ลองเปิดวาล์วน้ำมันดูนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ